แม่เลย
ได้ไหม
ต้องเป็นป๊าป๊า
เอาห่วงยางออกมาเลยครับป๊าป๊ายืนรอ
ต้องไปแบบ
ไม่มั่นใจป๊าป๊า
ถ้าป๊าอยู่
ไม่มั่นใจแม่
เออ
ไม่ได้ ถ้าชีวิตจริงหนูไม่มีห่วงยางแล้วหนูจะว่ายน้ำเป็นยังไง นู่นหนูเห็นไหมดูน้องเขาหนุนน่ะน้องเขาหัดว่ายแบบไม่มีห่วงยางนะต้องหัดแบบน้อง
แต่เขาโตแล้ว
เขารุ่นน้องเราอีก
แต่ป้าต้องลงมา
โอเคไปถอดห่วงยางออก
ให้แม่แม่เป็นรอ
ว่ายแบบที่โรงเรียนสอนน่ะ
เออป้าใกล้ๆทำไมอ่ะ
อยู่โรงเรียนก็ไม่เห็นมี
ใกล้ๆได้ไหม
ได้
เออ
เสียงดังเหรอโตก่อน
นอน
ไปดำน้ำนะแต่ไม่มีแว่น
ไม่ต้องแว่น
มีเสื้อกีฬาหน่อย
กีฬามีบางกีฬา
แม่จับมือหนูไหมล่ะ